สองพันโพ
สบายดีอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ย
ก็ได้เงินแล้ว
พ่อเฒ่าก็มาซอยซองมือเนาะพี่น้องซอยเกี่ยวข้าว มาซอยจนแล้วบนว่าพ่อเฒ่า
ว่าสั้นละ
เมื่อวานนี่เรา
<laughs> เออ
เราอันน่ะ เจ็บคอเหรอครับ
เออเจ็บคอ
ก็จะซื้อยาบอกเราซื้อยาอมหัน
อืม
มัน จะว่าได้ละ มันกระดานบอกไม่ว่าได้ได้
มันก็เจ็บอยู่แล้ว
หรือว่าอากาศมันเย็นมันยังกินแนวหวานๆลงไปแล้วอยากเจ็บคอนะ
มาเนี่ย ในเช้าเนี่ยผัด มองขั้วกับข้าวเนี่ยบ่เบิดท่านชื่อชโลด
อืม
เราไปแล่นไปอมยา ทำกัน เราปักไส้มันก็จะมีพ้นยามมาเขาเห็นนา
อืม แม่นนะ
เป็นยามแรง ในซุ้มลูกพูนลูกผ่านบ้านหัวย่างเนี่ย ของลูกรับประจำอยู่พุ่นเนี่ย มาตัดไม้
สบายดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้จะพามิวกี้ออกนาเนาะ วันนี้มิวกี้นั่งรถใหญ่นะพี่น้องออกนาวันนี้ นั่งอยู่ผู้เดียวเนี่ย บ่ลงจากแอล นี่มิวกี้กับแม่พสินั่งรถใหญ่เนาะออกนาบ่จอนกับสิขับรถจักรเอาคือเก่าพี่น้องเอ้ย นั่งนี่
เจ็บเจ้าออกไป
ระวังตกวันนี้ออกวัดคู่คนเนาะวันนี้น้องไปใส่กับแม่ก็ออกเนาะ
หลอกหัวข้างนอกเลยเด้อ
อืม
ไปดีพี่น้อง
ของเราแต่ให้อ่าหับคนงานคือเก่า
ตกได้ลูก
คนงานได้ สองคนเต่าพาย
ได้สองคนอ๋อได้พ่อเฒ่าพายครับพายแน่
เก้า ได้ปะเถาพายจับจับพายอีกบ่ฮู้ดอกเราว่า
อ๋อ
ปะเถาพายไปซอยคือเก่าพี่น้อง
ที่แรกว่า อืม
เราไวได้พี่น้องเมื่อวานนี่ขนาดเกี่ยวซองสามคนยังได้หลายลองอยู่ได้
<laughs> เอาเกี่ยวไว้ได้พ่อเฒ่าพายเพิ่น
ได้หลายลองอยู่เมื่อวาน
อืมโอ้ตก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 ได้
ขนาดเรา ขนาด
อืม
เฒ่าอะไรแล้ว
<laughs>
เรายังเก่งเลยพี่น้องเอ้ย
ตอนยังหนุ่มนี่คือสิบ่เว้าเนาะ
โอ้เห็ดเวียด
อืมเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
จะไม่รุ่นเราอะไม่รุ่นเทียบเราบ่ได้เราอะ
สำวัยรุ่น วัยรุ่นยังสู้ลาวบ่ได้พี่น้องเอ้ยบ่จอยังเกี่ยวสู้ลาวบ่ได้เนาะเราไวเด้เกี่ยวข้าว
เกี่ยว
เออไว้ไว้แน่
ไปอัดไปในหน้าบ้าน
เออเดี๋ยวค่อยสิ
มิวกี้
อัดสิลอกแล้ว
ปึ้นปึ้นได้มิวกี้
บุญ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 บ่สนใจรถจักรพอแล้วเดี๋ยวนี้สบายดีน้อง
<laughs>
เดี๋ยวจะขึ้นรถใหญ่อย่างเดียวเลย
พาเด็กๆออกหน้าพี่น้อง
ขี่รถเมล์เราอะเมื่อกี้
อืม สะแพนจะนั่งรถจักรนะสะแพน
อืม
เออ
เปิดพาสปอร์ตให้กูดูพอหน่อยนะ
โอ้สายแล้วพี่น้องเพิ่งฮอดหน้านั่นก็สิเข้าแปดโมงเลยเนาะ รถใหญ่หิ้งอ้อมซะพี่น้องเลย อ้อมผู้ทางรักสามผู้ โอเคพี่น้องเดี๋ยวไปพบพ่อกันอยู่หน้าพุ่นเนาะตอนเขาอ่าลงเกี่ยวข้าวพอละ เดี๋ยวประจอนก็หาเตรียมเครื่องเตรียมของกันไปคือกันนั่นแหละ ตอนนี้ซุมบอลล่าเพิ่นก็มาแล้วพี่น้องโอ้ไปหาพ่อเฒ่าพายมาคือเก่าพี่น้องมานี่ อ่า
ไปแล้วก็ได้วันละแสนสาวไปพุ่นเบิด
อ๋อสบายดีพ่อเฒ่า
สบายดี
อ๋อได้สองคน
ได้สองคน
อ๋อ
บ่ไหวพระเจ้า จะไปผู้ชีผู้ชายผู้แสนสาว
อ๋อเข้าไปวันละแสนซาวเบิด
ถึงไปติดคน พอน้อยผู้บ่
เออ
ถ้าเราว่า
ให้เบิ่งสิขึ้นหาให้
เห็น
มิวกี้ก็มาล่ะ
เห็นเบรกผัดเบ่งใช่ได้ได้ไพ่นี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 ่นอนกำลังได้น้อยเดียว
อืม เนี่ยมาเทียมสิให้
นอนเฉลอชะล่าตื่นนอน
อืม
เออ ไปเอาเครื่องที่ท้ายรถยังไม่ได้เอาเลยดิปวดแขนอุ้มเมื่อกี้ที่จะไปเอาเครื่อง
ผู้ไฟใส่ก็มาผู้ ไฟใส่ย่างมาแล้ววิกี้ผู้ ไฟใส่บ่เห็นอุ้ม
โอ้ยอันนี้คนนอนได้เลยคนจะออนขึ้นรถ
อืม อ๋อเพิ่นนอนมาค่ารถ
นอนแป๊บหนึ่งผลหอดน้าเลยคุณตา
ผู้เนาะทางซุมผู้เฒ่าเพิ่นก็ลงแล้วพี่น้อง ได้สองคนเนาะคนงานเขาก็ ไฟใส่ก็ออกมานะมันนี่
สบายดีเด้อพี่น้องสบายดีจับปลาลูกมาลูกไว้
อืมอันนี้ไหม
สบายดี สบายดีไม่ได้มือเดียวเราเด้อค่ะอู้บ่ได้เรื่องเด้
ใส่สุดแดงขักแท้
ฮ้อนได้นี่ลมอยู่หันฮ้อน
<laughs> เอามาเกี่ยวข้าวบ่
เอามาเกี่ยวข้าวสิไฟใส่ สิได้จักต้นเด้
บอกกระเป๋าให้มิวกี้กับพี่น้องกระเป๋ามิวกี้อยู่ในรถ สาวรถใหญ่มากพี่น้องว่าจะได้คนงานเนาะบ่ได้ซ้ำ ตอนนี้ก็พากันลงมาเกี่ยวข้าวเนาะพี่น้อง
ลูกก้ามือมัดหนึ่งสองพันโธ่
สบายดีอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ย
ก็ได้เงินแล้ว
พอเท่ากับมาซอยซองมือเนาะพี่น้องซอยเกี่ยวข้าว มาซอยจนแล้วบนว่าพอเท่า
ว่าสั้นละ
เมื่อวานนี่เรา
<laughs> เออ
เราอันน่ะ เจ็บคอหรอครับ
เออเจ็บคอ
ข้อจะชื่อยาบอกเราชื่อยาอมฮะ
อืม
มัน จะว่าได้ละมันกระดิดานหมดไม่ว่าได้ได้
มันจะเจ็บอยู่นะ
หรือว่าอากาศมันเย็นมันยังกินแล้วมันหวานลงไปแล้วอยากเจ็บคอนะ
มาเนี่ย เมื่อเช้าน่ะผัด มองขั้วกับข้าวน่ะบ่มดท่านพืชโลด
อืม
เราไปแดนไปอมยา เออเอาอ่ะ พอแล้วเดี๋ยวแต่มันจะอนิดานพอได้หลายคะแนนนี่นะ
มัน ถ้าคล้องหวานๆแหละมันจะเจ็บนะ
อืมมันจะขึ้นนะ
แล้วเรายังอยากเจ็บได้กินน้ำหวานได้ของเช้าเนี่ยเมื่อวานเนี่ยเนาะตื่นเช้ามาก็อยาก
อ่า อ่า
น้ำหวานเด้เมื่อวานคุณพ่อพากันกิน
เจ็บคออยากเป็นหวัดนะน้ำหวานอะไรอากาศเย็นๆนะ
อืม
อ่า
มันยามนี่มันก็อากาศเย็นเนาะ
อ้าวแนวมันแล้ว
ยามมันขึ้นก็เย็นได้
อืม
คนเนี่ยก็อยากเป็นแล้วจังว่า อยากเจ็บอยากไข้ไปละ จังว่าอันโหลมโหลมตาวคนเนาะ
อืม
ตามแต่ประทิตประหารว่าเพราะว่า สร้างมหาศิลาขังฟันคืน
อืม
ทำกันมาแต่ผู้แต่พาพวกแล้วแต่เมือง เวียดนามฮะพวกแล้ว
อ๋อ
จังว่าคนคืนเนี่ยเนี่ย
คนคืนไปทางอื่นบ่
คืนเมื่อพูดแล้วชาวปากใต้เมืองไทยพูดแล้ว
ไปหาตกอยู่ใต้พุ่นแล้วบาดนี้เนาะ
อืม
ฮะ
หากคู่มือเนี่ยเพราะว่า แต่เก่านี่ยามนี้นะยามผลเนาะเดือนหกเขาแล้วนี่
อืม
หากมาหลายปีมาเนี่ยยามได้กับพ้นต่ำกันกับเฮา
อืม
อันเห็นเด้
หากอยู่ไทยยังตกอยู่นะอยู่ไทย
ทุ่มมัน
น้องโทรมาวันเนี่ยว่าฝนตกอยู่
ห่าน ทุ่มเขา บักวัดน้องเขาอีชั่วผ้าเนี่ย
ฝนยังบ่เบิด
อืม
มันตกตลอดเนี่ยเนี่ย แต่ธรรมดาแล้วผลเมือเนาะ เอามันหักตกทำกัน แต่เอาปักใต้เนี่ยมันก็จะมีพ้นยามมาเขาเห็นนา
อืม แม่นนะ
เป็นยามแรง ในชุ่มลุงพูนลูกผ่านบ้านหัวย่างเนี่ย ของลูกรับประจำอยู่พุ่นเนี่ย
อืม
มาตัดไม้ เบิดคุณแท้ละบัดละไปปีหนึ่งลูกพูน ตั้งตัดไม่ดูไม่แดงขาย
อืม
ทำยามมัน ทำจากมาไหนมายามเห็ดนะ
<laughs>
เพราะมันมันมีผลเนี่ย
อืมยังเป็นหน้าบ่มีฝน
มันมีผลแล้วพวกนะ มันหลุดขึ้นผู้บ่ได้ตัดสองเมตรนี่ทั้งเชิด
อ๋อ
ง่างขึ้นแล้ว มือละพันเนี่ยตอนแรกจะไปเอาก็ได้เขาวะ มีช่องกลุ่มในหัวยางประจำอยู่กับปากใต้ก็ได้
อืม
มันหลายเลย
ใครแน่นั้นบ่แดดเอาบ่เท่านี่
อืม
โอ้ถ้าแดดนี่เอาแน่อยู่ดอกเกี่ยวข้าว
เออ
นี่ทั้งครึ้มทั้งลมพี่น้องเอ้ย
ทั้งทีละทั้งไฟละ
ใครแน่
มีลมใคร
เมื่อใดแดดๆอ่ะป้าแต่เกี่ยวข้าว
อืมโอ้วางสองสามมือ รักเลย
เกี่ยวเข่าฮ้อนนี่ล้อกับบ่ไหว
โม่แล้ว
มีลมบ่อยบ่อย
ข้าวเขาก็ สุกไปเลยพี่น้องเอ้ย
ว่าเด็กพอทับ
อันนี้ก็ได้สองคนเนาะคนงานเกี่ยวข้าว มีทำพ่อเฒ่าเพิ่นมาซอยพี่น้องเอ้ย คิดว่าสิได้จักสี่ห้าคนเนาะ
อืมได้บ่ได้
พระเจ้าไปทางอื่นเบิดเด้
ไปข้างกุฏิพไซ
ภาษีภาไซ
เจ้าให้แคนข้าวก็ลงไปพูน
อ๋อ
ตะกี้ก็ไปก็เออเออเออ
เออตะกี้พักก็ว่าสิไปเด้
เออมาทางนั้นมา ไอ้
อืม
ไอ้
เขาก็ไปทางลายเลยเนาะ
ทางลายไปแล้วอ้าว
เออนั่นนี่แหละพี่น้องเกี่ยวข้าวแต่ละปีแบบเก๊ขึ้นเลยเลยเนาะบางคนให้เท่านั้นให้เท่านี้
เจ๊เลยนะ
เขาก็แล่นไปทาง
อืมแรงไปทางลายเนี่ย
แล้วพี่น้องทางมันลายเลยเนาะ
น้ำมือเนี่ย
บางคนก็แสนสี่แสนห้า
โอ้โทษทะเบิงกว่าจะหน่อยเนี่ย
อืม
โคตรบ้านด่านพอได้มาเอาชีวิไลเนี่ยนะ
อืมแม่นอะไรเขาหาคนเนี่ย
อืม น้องไข่บ้านด่าน ของแถวนั่นเขาก็รับจ้างกันได้
บางคนกับไผก็อยากแล้วพี่น้องแบบจ้างหลายคนเนาะ
แล้วทานน้อยนักนะ ทำพักทำเขานักเขาปาดไปพุ่นโลก
ใครอยากแล้วไว้เพิ่นก็จ้างแพงขึ้นพี่น้อง
เจ้าข้ามไปเห็ดเวียกอยู่พูดไหม
ว่ายวันสี่ร้อยคนเขาไปพุ่นโลก
อืม
อืม
สี่ร้อยแล้วนะอยู่แถวตอนตา
วันละสี่ร้อยบาท
อืม เรือ เอาเรือไปทำหนึ่งเอามา
เป็นมือที่สองเนาะพ่อเฒ่าเพิ่นมาซอย สิว่าสิซอยจนแล้วเพิ่นว่า
เออ ไปแถวนี้นะ
ให้เนี่ยแต่เป็นข้าวยืนพี่น้องเกี่ยวง่ายอยู่เนาะข้าวมันบ่ได้ล้มบ่ได้หยัง
ยืน แต่เตี้ยมันเป็นอย่างนะ
ก็โอเคพี่น้องเดี๋ยวไปจอยสิขอตัวอ่าเกี่ยวข้าวกันเนาะเกี่ยวซอยกันหลายคนพี่น้องไงจังแนวไป
มามา พี่น้อง
ตอนนี้ก็เกี่ยวแล้วพี่น้องให้หนึ่งครับ หลายคนเกี่ยวซอยกันเนาะแป๊บเดียวพี่น้องไง พอเฒ่าเกี่ยวไว้อีหลีดีกว่า
รุดก่อนค่อยเลย
สุดขั้นเลยพี่น้องไง
ไว้แท้ปะเท้า
แต่เกี่ยวแข่งกันในสู่พ่อเฒ่าเพิ่นบ่ได้ดอกพี่น้องไง ลงให้ไพ่ให้มันเหนียวลากท่ายอยู่ดอก
ว่าเมื่อวานข่อยเกี่ยวกับลาวสองคน
ฮะ
เจ้ากับสอง คนละให้
เอาเกี่ยวไว้เด้อพ่อเฒ่า
ก็บ่อยู่เขาเกี่ยวอยู่ดอก
เกี่ยวง่ายเนาะเปล่าเนาะ
ถ้าฮักเข้าฮักเข้าก้อยนี่แห้งคักเนาะเกี่ยวยาก เขายืดนั่นนี่ไข่แน่พี่น้อง เกี่ยวง่ายอยู่
เขา บ้านเลื่อนไปยังไง
หืม
อืม
พวกเขาสูงเลื่อนอะไร
หืม
เราบ่ทัน
มันลมนี่มันกันเลิกไปแล้ว
มันคอห่วงเลย
ลมหน่อยแห้งฮัก
แต่บ้านเนี่ยเขาจะถือ อะไรเอาลูก
หอมผักขะแยงพี่น้องเลย
อืมบ้านเขา
ขึ้นจะเกี่ยวข้าวหามะขามมากินส้มเนาะ
คักมื้อนี้นะ บอกว่าคักแซ่บ อืมร้อย ต้องแล้วเรียบร้อย
เรียบร้อยพี่น้องเลยแล้วแล้วเนาะสองให้สองร่องพี่น้องเลย ต่อร่องที่สามพี่น้อง ให้ในแต่มันบ่ใหญ่ปานใดเนาะ ให้หน้าบ่ค่อยใหญ่ปานใด
สามปีเลยนะนี่สาวเอ้ย
นี่นะ
โอ้บ่เฒ่าเกือบก็บ่ใส่เนาะเราเห็ดถอด ถอด
อ่าขึ้นแล้ว
เกือบใส่เลยพี่น้องเลย
มาที่ขึ้นไปแรกจะทำ
<laughs>
เจอหาแล้ว จือกระดอกไข่ลงไป
เออทางนี้ก็
ซื้อไปบ่ได้
เตรียมเสียมเตรียมของไว้จะไปหาคุจิหล่อบ่เนี่ย
มาโอ้
โอ้ ลมขนาดพี่น้อง
เยี่ยมนี้
ลมตอนนี้เข้า ลมไว้เลย
โอ้ย
ใครในแต่เกี่ยวเข้ามีลมพี่น้องเย็นเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ยว้าแต่พ่อเฒ่าเพิ่นเกี่ยวไว้อะไรสองพ่อเฒ่าเพิ่น
เมื่อวานปล่อยไฟเมื่อวาน สาดเต็มอยู่บ่มื้อนี้น่ะ
เนาะ
สาดเต็มอยู่บ่มื้อนี้วะ
<laughs>
ฝากแล้วโบกหนึ่งอ่ะ มันบ่พอลืมมันที่เรามามองว่าโอ้
อ่า เอ้ยเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวแล่นไปซื้อให้
เราเฮ็ดเวียกเราต้องกอกในนั้นน่ะนะพี่น้อง
เออต้องกอก <laughs> เออ ธรรมดาเนาะผู้เฒ่าต้องมีกอกมีหยัง
ต้องมีกอก คือเฮานี่ถ้ากอกเขานอนแล้วนะ
<laughs>
เอาไว้ นอนเลย
เกี่ยวเขาอ่าเจ็ดคนพี่น้องมาเนี่ย มีทางพ่อเฒ่าคนเนาะสองคนมาซอย ให้เนี่ยแต่ให้นี่พี่น้องงามเลยให้นี่ ให้นี่ห่วงดกขนาดให้นี่ ทำได้ซ้ำให้นี่วัดกูให้นี่คือสิขาดเนาะ อืม
แหกมันบ่เว้าแล้วเนาะ
มีแดดแต่มีลมพี่น้องเอ้ยให้แน่ บ่ค่อยเมื่อยปานใด มือน่ะเกี่ยวป๊อตัวบุ้ยฮอลมแดด แดดเงียบสงัดเลยพี่น้องมือนะ เกี่ยวเข่าก็จะเป็นลมเนาะ อันไหนมันนี่มีมีลมไหมยัง
คือเฮาออกมามัดเข่ากับฮ้อนนี่
อืม
หรือเป็นลม หายใจฝืดเข่าฝืดเข่าเลย
แห้งเนาะ ว้าย
โอ้สองเท่ากันว้าวไวขนาด
อัน ร้านขาเป็ดเนาะ ลงไปเถอะว่ะ ที่หัวให้คุณ
อืม นี่ละขึ้นเก็บเมื่อกินกับส้มมะขาม เดี๋ยวขึ้นจากเกี่ยวข้าวเดี๋ยวอ่า
สามก๊ก
ไปขึ้นเอามะขามพี่น้องเลยให้กินส้มเนาะ ขึ้นจากเกี่ยวข้าวไม่เมื่อยกันอยากแล่นใส่ส้มผมได้พี่น้องก่อนข้าว นี่น้องพลอยไซเพิ่นก็ลงมาเกี่ยวเนาะมาเนี่ยน้องพลอยไซอยู่กับไผนะ
อยู่กับชาวแพนมันชาวแพนว่า
อ๋อ
มาเอาให้เกี่ยวเข้าไปว่ะ
โอ้ สาวแพรเพิ่นเอาลานเนาะพี่น้องมาเนี่ย เปลี่ยนน้อง
จะรอดไหม
<laughs> เปลี่ยนแม่น้องพลอยไซเพิ่นลงมาเกี่ยว เดี๋ยวก็ให้แล้วนี่เดี๋ยวก็ให้อยากนม จักสิอยู่ได้จักอ่ะ นาทีเนาะ
คัน
ผมตอบแน่
<laughs>
นอนเลยที่ให้ได้
เอ้ยคำให้แล้วเพิ่นก็เอิ้นลงมาแล้ว ก็โอเคพี่น้องเดี๋ยวบ่าวจรก็สิอ่าขอตัวเกี่ยวข้าวซอยการทำแล้วกันเนาะเอาละสำหรับคลิปนี้กับบ่าวจรก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อเอาไว้พบพ้อกันอ่าคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วสบายดีสวัสดีพี่น้อง
ไป พี่น้อง